บอกข่าวเล่าเรื่อง บอกข่าวเล่าเรื่อง
14 กุมภาพันธ์นี้นะครับจะถึงเทศกาลแห่งความรักครับแต่ว่าทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยก็จะเตรียมพร้อมส่งมอบความรักให้กับเยาวชนนะครับในการจัดระเบียบสังคมนะครับรายละเอียดของการดูแลจะเป็นอย่างไรนั้น เราจะพูดคุยกับผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดพิษณุโลกนะครับพลตำรวจตรีอดิศักดิ์น้อยประเสริฐรวมถึงอีกหนึ่งประเด็นครับเรื่องของความเครียดของเจ้าหน้าที่ตำรวจพิษณุโลกสุขภาพจิตเข้มแข็งการดูแลจะเป็นอย่างไรไปคุยกับท่านเลยครับสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
มี2ประเด็นนะฮะที่
เอาประเด็นแรกก่อนเรื่องของจิตของใจตำรวจก่อนเนาะก่อนที่จะไปประเด็นที่คุณเจตกำลังสนใจอยู่
ครับ
<laughs> วันวาเลนไทน์นะครับเรื่องของตำรวจพิษณุโลกมีข่าวมาเหมือนกันเนาะ ล่าสุดก็ ที่อำเภอวังทองใช่ไหมครับท่าน
ครับผมครับ
มีการ
ครับ
ยิงด้วยอาวุธประจำกายอีกแล้วเนี่ยนะครับก็เป็นความสุ่มเสี่ยงของเจ้าหน้าที่ที่มีอาวุธประจำกายอยู่ใกล้ตัวตรงนี้เนี่ยทางตำรวจภูธรจังหวัดพิษณุโลกได้เข้าไปดูแลยังไงครับ
ครับก็ในฐานะที่ผมเป็นหัวหน้าตำรวจนะครับของ จังหวัดพิษณุโลกนะครับก็ได้เห็นความสำคัญของ สุขภาพจิตนะครับของข้าราชการตำรวจนะครับเพราะว่าเราเหมือนเราเป็นผู้ให้บริการประชาชนนะครับในกรณีที่เราทำงานแล้วเนี่ยถ้าสุขภาพจิตเราไม่ดีนะครับมันก็ย่อมสะท้อนถึงการบริการที่
ครับ
ไม่ดีกับประชาชนด้วยนะครับเพราะผมก็เลยคิดว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่เราจะต้องเสริมสร้างบุคลากรของเรานะครับในการที่จะต้องมีสุขภาพจิตที่ดีนะครับเมื่อปีที่แล้วเนี่ยสมัยผมเป็นผู้บังคับการที่จังหวัดอุตรดิตถ์ผมก็ทำโครงการนี้นะครับ
ครับ
ครับ
โครงการตำรวจอุตรดิตถ์สุขภาพจิตเข้มแข็งนะครับก็คือ มาพูดพบปะพูดคุยนะครับแล้วก็หานักจิตวิทยานะครับมาเป็น ผู้ช่วยเหมือนพี่เลี้ยงนะครับมีการอบรมวันสองวันนะครับเพื่อที่จะให้เขารู้ว่า ปัญหาของเขานี่เป็นอะไรบ้างแต่ในส่วนของเมื่อผมย้ายมาที่จังหวัดพิษณุโลกนะครับ ก็มี เจ้าที่ตำรวจนะครับอย่างที่น้องตาลได้กล่าวไปแล้วก็คือที่สภ.เก่งโสภานะครับก็ได้
ครับ ครับ
ยิงตัวตายนะครับในเขตสภ.เมืองเนี่ยก็ เราก็ได้มาคิดกันว่ามันแสดงว่าของเราเนี่ยก็ไม่ปัญหาก็ไม่ได้ยิ่งหย่อนน้อยไปนะครับและโดยเฉพาะในจังหวัดที่ใหญ่ๆอย่างนี้นะครับซึ่งมีคดีอะไรต่างๆเป็นจำนวนมากนะครับผมก็เลยได้จัดทำโครงการนะครับ
ครับ
ตำรวจพิษณุโลกนะครับสุขภาพจิตเข้มแข็งนะครับก็ใน step แรกเนี่ยผมจะอบรมหัวหน้าสถานีก่อนนะครับวันนี้ซึ่งพี่จะเริ่มวันนี้นะครับเรื่องวันนี้9 โมงเนี่ยเดี๋ยวจากเสร็จจากรายการนี้ผมก็จะไปเปิดนะครับโครงการ
อ๋อครับครับ
ตำรวจพิษณุโลกสุขภาพจิตเข้มแข็งนะครับโดยเชิญหัวหน้าสถานีนะครับ
ครับ อืม
รองผู้กำกับปนะครับสวปนะครับสารวัตรสืบสวนแล้วก็ สารวัตรสอบสวนหัวหน้างานนะครับทั้งหมดเลย
ครับ
มาอบรมสัมมนานะครับโดยมีวิทยากรซึ่งท่านมีความชำนาญนะครับท่านพลตำรวจตรีวีระสมพรอยู่ศรีสกุลนะครับ
อืม
ท่านทำวิจัยเกี่ยวกับเรื่องตำรวจเครียดเลยและที่เรื่องตำรวจฆ่าตัวตายนะครับทำวิจัยมาเป็น 10 ปี
โอ้โฮ อันนี้โดยเฉพาะเลย ครับ
มีสถิติต่างๆอะไรต่างๆนี่เป็นจำนวนมากซึ่งจากผมได้พบปะพูดคุยกับท่านเบื้องต้นแล้วนะครับก็ได้ทราบว่าในสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยนะครับมีตำรวจเนี่ยที่ฆ่าตัวตายเนี่ยในช่วง
ครับ
10 ปีนี้เป็นจำนวนมากนะครับ
อืมๆ
และส่วนมากก็จะ ฆ่าตัวตายในช่วงอายุประมาณ 41-50 ปี
อ๋อ
นะครับ
อ๋อ
และส่วนมากจะเป็นยศนายดาบ
ครับ
นะครับและเกิน
เออ
50% อยู่สายงานปราบปราม
ๆอ๋อ
นะครับพวกนี้เขาก็เลย
เอ๊ะ ถ้าข้อมูลขนาดนี้แสดงว่ามันเกี่ยวไปเฉพาะกับเรื่องงานจริงๆเลย
ครับเรื่องงานแน่นอนครับเพราะว่ามันก็มีทั้งเรื่องงานแล้วก็มีการศึกษาวิจัยว่ามันมีจากหลายสาเหตุก็คือเอาสาเหตุหรือว่าหนังสือพิมพ์ข่าวอะไรต่างๆนะฮะมาวิเคราะห์ต่างๆว่า
ครับ อืม ครับ อืม
ทำไมถึงฆ่าตัวตายมันก็จะมีนะครับประเด็นต่างๆมาไม่ว่าจะเรื่องเศรษฐกิจนี่ก็เป็นเรื่องสำคัญมากนะครับที่
อืม อืม
ข้าราชการตำรวจเนี่ยมีความเครียดแล้วก็ทำให้ฆ่าตัวตายหรือว่าไปปฏิบัติหน้าที่ไม่ชอบเป็นจำนวนมาก
อืม ครับ
เรื่องสุขภาพจิตเรื่องอะไรต่างๆเมื่อวานสภ.วังทองก็นอนเสียชีวิตไปอายุ 42 ปี
อ้าว
นอนไปเสียชีวิตไปเนี่ยเพราะว่าผมก็ดูแล้วคงจะเป็นเรื่องสุขภาพ
เหมือน อ๋อ
ด้วยนะฮะตัวเองก็ไม่ค่อยดูแลหรือว่าเราทำงานมากจนไม่มีเวลาที่มาดูแลสุขภาพสิ่งนี้ที่เรา
อืมๆๆ โอ้โฮ
ผมก็เลยอยากจะเอาความรู้อะไรต่างๆเนี่ยมาเล่าให้กับน้องๆที่เป็นหัวหน้าสถานี
อืมอืม
ครับ
นะฮะนี่ step แรกนะฮะ
ครับ
น้องๆหัวหน้าสถานีว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ
อืม
ลูกน้องมีปัญหาอะไรในแต่ละแง่นะครับเรื่อง
อืม
เศรษฐกิจนะครับเรื่องสุขภาพนะครับเรื่องส่วนตัวอะไรต่างๆมานะครับนี่ก็คือ
อืม ครับ อืม
step แรกที่ผมจะทำแล้วก็ step ต่อไปผมก็จะให้หัวหน้าสถานีนะไปวิเคราะห์ลูกน้องดู
อืม
นะครับวันนี้ผมได้ประสานงานกับทางธนาคารออมสินพี่ธนาคารออมสินแล้วก็ทางสหกรณ์ดูปัญหาว่าตำรวจเนี่ยในโรงพักเราเนี่ย
ครับ อ๋อ อืม
ติดหนี้ติดสินกันขนาดไหน
โอ้ครับ
<chuckles>
บาง
เจาะไปถึงเรื่องนั้นเลย
ครับผมเพราะว่า
คือบางทีความเครียดส่วนใหญ่มาจากตรงนี้นะ
ครับ
มัน
ฮะ
นี่
มาอย่างนี้ครับเมื่อ
อืม
2-3 เดือนที่แล้วพี่ก็ต้องเซ็นคำสั่งให้ตำรวจออกเนื่องจากว่าถูกเป็นบุคคลล้มละลายนะครับว่าต้องถูกออกไปในพื้นที่ของเรานี่
อ๋อ เรื่องของหนี้สินทั้งนั้นเลย
ครับผมเรื่องหนี้สินผมก็ไปได้ข้อมูลนะครับจากทางธนาคารออมสินแล้วก็ทางสหกรณ์
ครับ
รวบรวมข้อมูลแล้วก็เอาข้อมูลนี้ให้หัวหน้าสถานีตำรวจนะวันนี้พี่ก็จะให้เขาแล้วไปดูซิไปคุยกับลูกน้องก่อนว่าเราจะทำยังไงแก้ไขยังไง
อ๋อ ครับ อืม
อันไหนที่ไม่สามารถที่จะแก้ไขในระดับโรงพักได้ก็เสนอเรื่องขึ้นมาจะต้องกู้จะรีไฟแนนซ์อะไรต่างๆหาดอกเบี้ยอะไรที่มันลดลงมาเพื่อเขาจะได้ผ่อนคลายในจุดนี้
อืม อืม
ครับ
นะครับและนอกจากนั้นแล้วก็ผมก็ได้ประสานกับทางวิทยากรที่เป็นผู้ชำนาญการในเรื่องการทำอาชีพต่างๆนะครับก็
ครับ อืม
อยู่แถววังทองแถวแก่งโสภานะครับก็มีกลุ่มพรรคพวกกันเขาเลี้ยงแพะเลี้ยงแกะนะครับซึ่งมีตำรวจเนี่ยที่ทำแล้วแล้วก็ได้ผลดีแล้วก็มีสารวัตรอำนวยการที่แก่งโสภาเลี้ยงแพะเลี้ยงแกะตัวนี้มีเป็น100ตัวแล้ว
ครับ อืม ครับ
ครับ
โอ้
นะครับสามารถที่จะสร้างรายได้โดยตัวเองเนี่ยนะครับมันก็เป็นการจุนเจือให้เศรษฐกิจตัวเองเนี่ยดีขึ้นก็เป็น
อืม
step 2ซึ่งจะเชิญตำรวจที่มีปัญหาเรื่องเศรษฐกิจเรื่องความเครียดอะไรต่างๆเนี่ย
อืม
มาอบรมแล้วก็เปิดทางเขาดูว่าคุณมีช่องทางที่จะหากินอย่างนี้นะ
ครับ
คุณจะได้มีทางที่จะ
เหมือนเป็นอาชีพเสริม
เป็นอาชีพเสริมครับซึ่ง
ครับ ท่านผู้บังคับการห่วงไหมครับว่าเอ๊ะถ้าเกิดว่าเราจำเพาะเจาะจงลงไปไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหนี้สิน
ครับ
เรื่องของการคัดกรองสุขภาพจิตผู้ที่อยู่ในกลุ่มเป้าหมายเนี่ยอาจจะมองว่าอุ๊ยตายแล้วฉันถูกจับตาว่าฉันเป็นสุขภาพจิตไม่ค่อยจะดีฉันมีหนี้มีสิน
เหมือนระแวงไปครับ
อ๋อจะมีการหลบหลีกอะไรไม่ได้รับการแก้ไขจุดนี้ยังไง
ครับ คงไม่ได้จุดนั้นนะครับอย่าเมื่ออย่างผมขออนุญาตเรียนเมื่อปีที่แล้วเนี่ยนะครับที่ผมทำที่อุตรดิตถ์เนี่ยผมเอาตัวชี้วัดที่เป็นตัวแบบสอบถามนะครับของโรงพยาบาลตำรวจนะครับซึ่งสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยตอนนั้นก็ได้ส่งมาผมก็เอาตัวนี้ไปสอบถามให้หัวหน้าสถานีไปสอบถามผู้ใต้บังคับบัญชาเลยนะเราก็พอจะรู้แล้วว่าคนไหนติดหนี้ติดสินส่วนมากเราอยู่ใกล้ชิดกันนะครับเพราะว่าเป็น
ครับ ครับ อืม อืม
ผู้กำกับเป็นลูกน้องในสายงานเนี่ยส่วนมากก็จะรู้
ครับ
คนนี้ชักเบี้ยวงานไม่ค่อยมางานหน้าตาเครียดมันดูออกจากสายตาเนี่ย
อ๋อ
อืม
เราก็ให้เขาไป สอบถามมันก็มีตัวชี้วัดซึ่งในส่วนนี้ เราในฐานะที่เป็นหน่วยปฏิบัติบังคับใช้กฎหมายเนี่ยนะครับน้องตาลพี่คิดว่าหัวหน้าสถานีนะครับส่วนใหญ่เลยผมว่ามากกว่า 90% สนิทกับลูกน้องผม
อืม
ก็อยู่กันแบบ
พอจะรู้คืออยากจะช่วย
ใกล้ชิดกัน
คือเราถามว่าเราทำเพื่ออะไรและพี่ไม่ได้ทำเพื่อจะประจานอะไรต่างๆแม้ว่าข้อมูลที่เป็น
อาๆ อืมๆ
ข้อมูลทางด้านการเงินเป็นความลับเนี่ยพี่ก็ให้เฉพาะหัวหน้าสถานี
อืม
ไม่ให้พร่องพรายไม่ให้ใครรู้
ครับ
ก็เรียกมาคุยมาน้องตาลมีอะไรไหมมีอะไรปรึกษาเหมือนกับเป็นพี่เป็นน้องเราอยู่โรงพักเนี่ยเราทำงานเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายด้วยกัน
อืม ครับ
นะเหมือนคนไปในสงครามเนาะมันความรัก
ครับ
อืม
ความใกล้ชิดที่มันมีบอกผมมาผมอยากจะช่วยคุณบางครั้ง
อืม
ในสังคมที่เป็นสังคม พูดง่ายๆเหมือนว่าเป็นสังคมซึ่งประชานิยมประชาอะไรต่างๆทุนนิยมอะไรต่างๆเนี่ย
ทุนนิยม ครับ
โฆษณาก็เยอะนะครับเอาเดี๋ยวก็ไปกินโทษทีเคนตักกี้
อืม อืม
fried chicken แมคโดนัลล์เอ็มเคอะไรต่างๆเนี่ยมันเสียตังค์ทั้งนั้นเลยซึ่งจริงๆมันถามว่ามันจำเป็นหรือไม่นะครับก็ให้เขาไปคิด
<chuckles> เออๆ ครับ
ให้เขาคิด
อืม
ครับ
คงไม่ใช่ตำรวจอย่างเดียวผมพี่คิดว่าคงเป็นครูด้วยอะไรด้วยที่
ใช่ๆ
ทุกอาชีพนะฮะ
ออกข่าวทุกอาชีพเนี่ยตอนนี้ที่ว่าเป็นหนี้กันเป็นแสนแสนล้านเนี่ยเราทำไงให้เขากลับมาอยู่ในแนวที่เขาสามารถที่จะดูแลตัวเองได้แล้วก็ใช้ชีวิตอย่างประหยัดอดออมแล้ว
ใช่ ครับ
ครับ
ก็สร้างอาชีพได้พี่มองว่าอย่างนั้นนะครับ
ครับ ก็เรียกว่าเป็นโครงการที่ยืดอกรับเลยนะฮะของ
ครับ
ครับ
เจ้าหน้าที่ตำรวจเพราะว่ามุมมองของประชาชนส่วนใหญ่ที่มองมาเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ครับ
ต้องเป็นผู้ที่เข้มแข็งเป็นผู้ที่พึ่งพาได้แต่ก็มีเหมือนกัน
พอมองแบบนี้เนี่ยแหละฮะเลยทำให้เจ้าหน้าที่เครียดไปด้วยหรือเปล่านะฮะ
วันที่ตำรวจอ่อนแอได้เหมือนกัน เออนะฮะใช่ครับ
ครับ
ท่านก็มองในภาพรวมนะฮะว่าถ้าเจ้าหน้าที่ตำรวจมีความเครียดจนเกินไปเนี่ย
ก็เป็นโครงการที่ดี อืม
งานก็อาจจะออกมาไม่ดีแล้วก็ส่งผลเสียต่อ
ครับ
บรรยากาศในภาพรวมด้วย
ครับ
ครับ
นะครับ
ครับ
นี่นะฮะจากเรื่องของเจ้าหน้าที่ตำรวจเรื่องจิตเรื่องของใจเนี่ยท่านผู้บังคับการเข้าไปดูแลอย่างสุขุมคัมภีรภาพต้องบอกว่างั้นละเอียดทุกขั้นตอนเนี่ย มาที่เรื่องของวันวาเลนไทน์นะครับคุณเจตจะหลบหลีกอะไรยังไงพ
ครับ
เรื่องของวันวาเลนไทน์
าสาวๆอะไรไป
เห็นว่าท่านมีมาตรการดูแล
ดูแลอะไรยังไงบ้างฮะ
ครับก็ในช่วงวาเลนไทน์นะครับก็น้องๆคงเข้าใจว่าในมันเป็นเทศกาลแห่งความรักนะครับ
ครับ
จริงๆ ของฝรั่งนะครับว่าเป็นความรักนะครับไม่ใช่แต่ของเราพอมาเสียสละอะไรต่างๆนะเป็นเซนต์วาเลนไทน์นะครับแต่พอมาในไทยพอมาถึงวัยรุ่นมันก็
ครับความเสียสละ
apply ไปเลยถึงความใคร่อะไรต่างๆนะครับซึ่งในส่วนนี้สำนักงานตำรวจแห่งชาติก็มีความห่วงใยนะครับผมกราบเรียนพ่อแม่พี่น้องประชาชนเลยว่าเราก็มีความห่วงใยนะครับแล้วก็เราก็มีความพร้อมในการที่จะป้องกันในจุดนี้นะครับก็เราก็เตรียมในส่วนของตำรวจภูธรจังหวัดพิษณุโลกนะครับเราก็จะมีการปรับแผนนะครับในการตรวจโดยเฉพาะในวันที่ 12-14 นะครับขออนุญาตกลับเรียนเลยว่า
ครับอ๋อตั้งแต่วันนี้เลย
ครับในนี้จะเข้มเลยนะครับ 12-14 เราก็จะมีการปรับแผนในการออกตรวจนะครับโดยเฉพาะ สถานบริการนะครับแหล่งที่ซุ่มเสี่ยงนะครับต่อการ ไปในทางไม่ค่อยดีในทางเพศนะฮะ
ครับ
ครับ
พูดง่ายๆและเราจะเน้นหลักๆก็คือเยาวชน
ครับ
นะครับที่ต่ำอายุ 20 ปีนะครับซึ่งในส่วนนี้
ครับ
ทางพี่ก็ได้สั่งให้ทุกสถานีตำรวจนะครับได้ มีการจัดมาตรการอย่างเข้มนะครับโดยเฉพาะในช่วงกลางคืนนะครับซึ่งส่วนมากมันก็จะมีกลางคืนนี่แหละครับไปกินไปเที่ยวกันแล้วก็ไป
ครับ
ทำอะไรที่มันอาจจะไม่ถูกทำนองของธรรมศีลธรรมนะครับเราก็จะตรวจนะครับเน้นสถานบริการเป็นหลักนะครับเน้นสถานบริการไปดูที่ว่ามันมีสถานบริการที่ไหนรับเรื่องเด็กอะไรต่างๆหรือว่าเยาวชนต่างๆไอ้ที่เกิน 20 ปีก็คงจะตัวใครตัวมันนะ
ไม่มีปัญหาอะไร
ครับผมไม่เป็นไร
ครับก็คงไม่เป็นไร
ครับ
แล้วนะฮะ
คงไม่ได้ซีเรียสอะไร
ดูแลตัวเองก็แล้วกัน
นะครับและหลังจากเที่ยงคืนนะครับเราจะตั้ง ด่านเนี่ยตรวจแอลกอฮอล์นะครับเป็นวงแหวนล้อมรอบเลยในจุดนี้นะครับนอกจากนั้นนะครับในส่วนของตำรวจชุมชนสัมพันธ์
ครับ
ครับ
นะครับของพี่ก็สั่งการให้ทุกโรงพักเลยก็ทุกโรงพักนะครับในจังหวัดพิษณุโลกประสานอาจารย์นะครับขอสายตรวจสารวัตรนักเรียนอะไรต่างๆขอให้ช่วยดูตรวจสอบด้วย
ครับ
นะครับในจุดนี้ว่ามีเยาวชนที่ไหนออกไปเที่ยวอะไรต่างๆซึ่งอาจจะซุ่มเสี่ยงต่อการถูกละเมิดทางเพศ
ครับ ครับ
อ๋อครับ
นะครับพี่มองอยู่นั้นเลยแล้วก็ที่สำคัญอีกอันหนึ่งก็ประสานให้ประสานทางโรงแรมโดยเฉพาะโรงแรมที่เป็นโรงแรมม่านรูดนะครับซึ่งมันอาจจะมีโอกาสที่
ครับ
มีเยาวชนนะครับหรือถูกหลอกเข้าไปหรือว่าชักชวนไปก็แล้วแต่ที่อายุต่ำถ้ากว่า18 ปีเนี่ย ให้ก็เป็น สายข่าวให้เราด้วยนะครับถ้า
ครับคือขอความร่วมมือกับสถานบริการด้วยครับ
ขอความร่วมมือเลยขอความร่วมมือสถานบริการโรงแรมม่านรูดอะไรต่างๆถ้าเกิดมีเยาวชนที่เด็กๆเข้ามาเนี่ยอย่าให้รับ
ครับ
ครับ
นะครับอย่าให้รับนะครับก็คุณจะไปที่ไหนไม่รู้แต่ไม่เข้าม่านรูดนะขอความกรุณาว่าอย่านะครับมีอะไรก็ให้แจ้งโรงพักหรือว่า 191 นะครับแจ้ง 191 นะครับคุณจะอยู่ที่ไหนก็ได้ในเขตจังหวัดพิษณุโลกโทรหมายเลข 191 ก็จะไปเข้าที่ศูนย์ตำรวจภูธรจังหวัดพิษณุโลกเราก็จะส่งตำรวจเข้าไปตรวจสอบทันทีนะครับ
ครับ
ฮะก็เห็นได้ว่าที่พิษณุโลกนั้นท่านผู้บังคับการเข้มข้นอยู่แล้วนะครับสถานบันเทิงหลายที่ถูกปิดไปเหมือนกันนะครับ
ใช่ครับ
ก็คงจะเป็นมาตรการที่เจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าไปดูแลเพื่อความสงบอย่าไปคิดว่าจะเกิดความไม่สะดวกอะไรนะครับถ้าท่านไม่ได้ทำผิดอะไรเนี่ยไม่มีปัญหาแน่นอน
ใช้ชีวิตได้ตามปกตินะฮะอายุเกิน
ใช่ครับ
20 ปีนี้ก็ยังใช้บริการได้ปกติ
นะฮะ
นะฮะแต่
นะคุณเจนนะอะไรที่คิดจะทำไว้อย่าทำนะฮะ
ครับ
<laughs> เอาละครับวันนี้ต้องขอขอบคุณท่านผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดพิษณุโลกเป็นอย่างยิ่ง
ครับน้องจ่างครับ
ขอบพระคุณ
ครับ
สวัสดีครับน้องเจตสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับเดี๋ยวเปิดงานต่อเลยใช่ไหมฮะสำหรับเรื่องของตำรวจพิษณุโลกสุขภาพจิตเข้มแข็งจัดที่ไหนยังไงนะฮะ
ครับ ครับผม ที่ตำรวจภูธรจังหวัดพิษณุโลกครับครับผมครับนี่เลยเดี๋ยวพี่จากนี้ไปเดี๋ยวพี่ไปเปิดเลยครับผมครับ
โอ้โหนี่ครับ ก็เป็นความรักทั้งในองค์กรของตำรวจและความรักต่อพี่น้องประชาชนด้วยนะครับกิจกรรมที่จัดของตำรวจภูธรจังหวัดพิษณุโลกครับหมดเวลาแล้วครับเราทั้ง3คนลาไปก่อนสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดี
มาบอกมา